นุ่ม
อ๋อ อันนี้เป็นจับยวนข้าวเปียก
ข้าวเปียก เอาตัวไหน
เอาข้าวเปียกดีกว่า ยังมาลาวยังไม่ได้กินข้าวเปียก <laughs> เนี่ยครับ ชามละสองหมื่นห้าพันกีบนะครับ
กีบ ห้าสิบบาท
ประมาณห้าสิบบาทไทย เด้
ชามใหญ่
นะครับ อยู่ข้างๆวัดจันทร์นะ เดินผ่านแล้วฝากท้องที่นี่เลย เด้ดูคนลุงนะ อืม ขายมานานแล้วครับ
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าปีโอ้โห
ปี บ้านบ้านไม่ได้เช่าเลยคันเช่าไม่ไหวละแพง
<laughs> โอ้ยนี่ทำเลทองนะตรงเนี้ย
บ้านเจ้าของมันไม่ได้เช่ามันมันง่าย
<laughs> อืม
เช่าไม่ไหว
เช่าไม่ไหว เนี่ย
แพง
ทำเลทองแล้วตรงเนี้ยแพงอยู่แล้ว โอ้ นี่ครับข้าวเปียกหมูครับ โอ้ย น่ากินมาก
ได้เดี๋ยวเสร็จแล้ว
ขออันนี้หลายหน่อยได้ป่ะ
ครับได้
หอมเจียว ไอ้กระเทียมเจียว
ครับ
เอ้ย มักหลาย มักหลาย เอ้เรียบร้อยครับไป เดี๋ยวไปดูกัน ดูเดี๋ยวน้ำซุปนะ น่ากินนะครับ ลูกชงลูกชิ้น อันนี้เป็นอะไรอะ
ยำ
ยำ อ๋อ ยำจีน ยำจีน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่นะ ที่กินเมื่อคืนเนี่ยครับ ยำจีนนะ นี่ ก็คือยำมาล่านั่นเอง นี่ที่ร้านก็มีขายด้วย เอ๊ะ แล้วก็มีน้ำ
กาแฟ
กาแฟ ชา เป๊ปซี่ โค้ก นี่ มีหมด เอา เมื่อกี้เพิ่งกินกาแฟไปเอง อ๋อ
เอาน้ำชาไปกินกัน
เอา
มีน้ำชาไปให้
มีชาเย็นบ่
น้ำหนาว
มีชามะนาวใช่ไหม เอาชามะนาวดีกว่า นี่
เอาไปให้
นี่ นี่เขากระตักไอชามาให้ด้วยนะครับ ชาเย็น ชาเย็นคือหมายถึงว่าเป็นน้ำชาที่แบบใส่น้ำแข็งเย็นๆนะครับ นะ เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าแบบกล้องได้รับกลิ่นได้นะ จะบอกว่าหอมมาก ดูครับ อือหือ ห้าสิบบาทนี่แบบ เยอะมากนะ มีผักเครื่องเคียงด้วยนี่ คืออันนี้ถ้าเป็นที่ไทยนี่ประมาณ หกเจ็ดสิบได้มั้ง นะ อาจจะเกินด้วยเพราะมันเป็นแบบใหญ่มากนะ ลองเทียบดูกับช้อนครับ นะ เดี๋ยวขอชิมน้ำ ยังไม่ปรุงนะ อันนี้ชิมก่อน หอมมาก โอ้ แซ่บแซ่บอร่อย นี่เขาจะมีแบบไอ้มะนาวมาให้ด้วย คือเอาตามแบบโบราณเลย ไอ้โบราณแบบตามต้นตำรับเขาอะ ให้อะไรมาก็ใส่ไป นะ อืม ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยถั่วงอกนี่เขาก็จะแบบลวกใส่มาเลยนะ แต่ที่นี่ไม่นะ ที่นี่คือเขาใส่แค่เส้น อ่า ลูกชิ้นเนื้อ อ่า แล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไร ชิ้น ชิ้น ชิ้นหมู ลูกชิ้นหมู แล้วก็ชิ้นหมูชิ้นแบบนี้ อ่า หมูชิ้น แล้วก็ อ่า กระเทียมเจียว แล้วก็ผักชีนะ ส่วนไอ้พวกผักอื่นๆเนี่ย เขาจะให้แบบมาใส่เพิ่มเอาเองเนี่ย มี สะระแหน่นะครับ ที่ยังไม่ได้ผักชีเป็นสะระแหน่เนี่ย นี่ชามะนาวมาแล้ว แล้วเขาก็จะมีเนี่ยพริกแก้มแบบนี้ นะ แล้วก็มีเครื่องปรุงเลย อันนี้เป็นอะไรครับ อ๋อ เป็นแบบเหมือนพริกเผานะ พริกเผา อันนี้ก็ตะเกียบ ก็ อันนี้น่าจะเป็นผงชูรสนะ <laughs> พริกป่น เนี่ย พริกไทย แล้วก็ น่าจะพริกไทยแหละนะ แล้วก็กะปิ ครับ แล้วก็มีพวกซอส มีซอส พริกด้วย แล้วก็มีน้ำปลา นะ แต่ว่า เราบีบมะนาวลงไปแล้วเดี๋ยวลองชิมดู จริงๆคือไม่ต้องปรุงเนี่ย รสชาติก็โอเคอยู่แล้วครับ บีบมะนาวลงไปนะ เราชิมดู ว้า ดีขึ้นดีขึ้น นี่ อันนี้ไม่เห็นเพิ่งเห็นนะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยกินข้าวเปียกที่ลาว ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ว่ามันต้องมีอะ ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะ ลองดู ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน ผมเวลาไปกินเฝอไปกินอะไรแบบเนี้ยที่ เอ่อ ลาวเนี่ยจะมีไอ้แบบเนี้ยมาให้ อืม โอเค อร่อย แต่ผมติดหวานจริงๆ ต้องน้ำตาลสักหน่อยนึง นะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้น้ำตาลหรืออะไร น่าจะน้ำ
แค่นี้ว่าได้แรงเลยเล่ประกาศ
น้ำตาลหรือ หรือผงชูรส
ยังขาวยังขาวเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกันนะครับ คิดว่าเป็นผงชูรส แต่จริงๆไม่ใช่ คือน้ำตาลครับ น้ำตาลนะ ผมก็ว่าใครจะเอาผงชูรส มาไว้แบบนี้ ใส่เยอะนะ ติดหวาน แต่จริงๆ น้ำซุปมันหวานกระดูกอยู่แล้วนะ
เนี่ย คือบอกเราบอกไปเนี่ย เนี่ย
ใส่นี้ไปอีกหน่อย
คือบอกแม่บอกไปเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอยากเปลี่ยนอยู่มีเงินคำเดียว เนาะมีเงินเนาะมีเงินเนาะ แล้วเราต้องการให้ยืมก่อนเลยให้ยืมเออมา
ได้
นี่เนาะวันไทยนั่นเลย
ถูกใจ
เออ
อร่อยเลย
เปลี่ยนให้เลยเนี่ย
อร่อยครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินครับ ยังไงก็ติดตามเรื่องราว อืม เรื่องความ อ่า เรื่องกิน เรื่องเที่ยวนะครับ ของอร่อยจากทั่วทุกมุมโลกที่ผมเดินทางไปเอามาฝากทุกคนครับ ขอบคุณครับ